คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่วงกล้าท้ากล้ารับนะครับผมวันนี้เรามีอยู่เดียวพัน point นะพอดีว่ามีคอมเมนต์นึงบอกว่าอยากผมเห็นผมยิงแบบกระบอกเดียวนะครับผมวันนี้ก็อาจจะให้ครับยิงแบบกระบอกเดียวพอที่ห้าแล้วกันนะวันนี้
ในที่สุด
โอเคก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
พูดถูก
ก็มีคนสงสัยอยู่แล้วว่าการยิงแบบสองกระบอกกระบอกเดียวมันต่างกันยังไงหรอคือการยิงแบบกระบอกเดียวทุกคนผมว่าอัตราการได้ของเราเนี่ยมันลดลงนะก็คือมันมันทำให้เราแบบได้ช้าลงนะทุกคนเพราะว่าการยิงสองกระบอกนี่คือมันเหมือนกับแบบเรายิงสองนัดออกพร้อมกันไงมันทำให้แบบเออเราลุ้นได้เร็วกว่านะครับผมว่าแบบเอ้ยเราจะได้ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเกิดเรายิงกระบอกเดียวเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตรงนั้นน่ะมันลดลงลงนะครับผมแต่ก็มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะคือกระสุนมันก็คือ point ที่เรามีอ่ะจะออกไม่เร็วเท่าสองกระบอกนะครับเพราะสองกระบอกเนี่ยมันเหมือนกับเรายิงออกไปสองนัดพร้อมกันอ่ะเออพอยิงสองนัดพร้อมกันอ่ะมันเหมือนออกไปสิบบาทเลยออกไปสิบอ่ะอ่ะถ้าเกิดผมสิบห้านะออกไปแค่สิบทุกคนแต่ว่ามันได้กลับมาแค่ระดับห้านะครับซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราแบบว่าทุนไม่หนักเนี่ยผมแนะนำนะยิงแค่กระบอกเดียวพอครับผมกระบอกเดียวพอนะเออถ้าอยากเล่นแบบว่าปรับปืนหนักๆนะครับผมยิงแค่กระบอกเดียวพอแต่ถ้าเกิดทุนหนักเนี่ยปรับสองกระบอกไปเลยทุกคนไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ โอเคตอนนี้ก็อยู่ในอ่าห้องพิเศษนะก็อ่ะเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนคือผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับเพราะนั้นขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคมาห้องมังกรทองแล้วครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยพอเป็นมังกรทองเนี่ยโอกาสการได้ของเราก็อาจจะลดลงนะที่แบบเออถ้าจะได้มังกรทองเนี่ยก็อาจจะยากขึ้นนะครับผมเพราะนั้นก็อยู่ที่ดวงจริงๆแล้วครับจังหวะนี้ ไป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  มาเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โอ้ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วว่ะอุ้ยห้าร้อยจากราชาครับผมโอเค เอ้ยดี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 ตรงนั้นตรงนั้นนี่ไง อย่างที่ผมบอกทุกคนเนี่ยกลายเป็นว่าคนสองกระบอกเนี่ยโอกาสได้มากกว่านะครับผมเพราะนั้นก็อ่ะถือว่ามาเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะวันนี้ก็ไม่น่าได้กำไรว่ะเพราะนั้นอ่ะเอาสักประมาณเอาสักประมาณเจ็ดแปดร้อยเดี๋ยวก็พอแล้ววันนี้ก็ถือว่าเอาสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับอุ้ยเชี่ยวงในสุดว่ะเฮ้ยผมไม่ได้ point คืนเลยเนี่ยโอ้โห ได้ point คืนจริงว่ะทุกคนโอเคแต่ขาดอีกนิดนึงก็ จะได้แล้วจะได้ point แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กลับมาแล้วนะก็อ่ะลองดูสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อติดครับผม ไม่ไม่ยิงมังกร แต่การจะเอาอ่าหนึ่งพันคืนเนี่ยผมว่าน่าจะยากแล้วว่ะ น่าจะไม่ให้คืนนะครับผมมันก็อ่ะคงต้องจบประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็อยู่ที่ประมาณนี่ครับผมแปดร้อย point เนาะก็อ่ะถือว่าเอาสองร้อยนะมาเซ็นให้ดูแล้วกันนะผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้คงต้องขอพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย